ดมใครเขาบอกเหม็น
เดี๋ยวสกัดออกไป
เฮ้ยเหม็นป่ะพี่อาม อือหือน้องซักทุกวัน ไม่เห็นไงน่ะ
เรื่องแรงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่ากิจกรรมเกษตรนี่ วันๆนี่ พาวัวควายควายดันเดินตลอด เรี่ยวแรงไม่ต้องพูดถึง
หาช่องหา
มาพักที่ที่ลูกชายเดชลินครับตรงนี้
เฮ้ย
มาให้กับเต้
ไอ้
เฮ้ย ลูกชายเดชลิน
อองเต้ถ่ายบอลมา
เดี๋ยวชลินเดี๋ยวชลินตีกอล์ฟกันนะ
หมายเลขสิบนะครับ
เดี๋ยวชลินหัวเธอครับเดี๋ยวชลินกับนิชคุณครับ
ไปไม่ได้โดนย้อนเอาเซนเตอร์หนุนเลย
มันจะได้ยินเสียงโออะ
ได้ยิน
ได้ยินนะ มันเสียงเพลงดังกว่าอีกเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
อืมพี่แบงค์นี่ป่านนี้เข้าแล้วเนี่ย
ครับหมายเลขสิบหนึ่งยกบอลมาแม่ ครับเจ้านายแทงบอลไม่ผ่าน
นาย นายเนี่ย แพ้ไม่ตกเราชนะไง
ครับ
แพ้ก็เฉยๆก็ได้สามแต้มไง
ผ่านเจ้านายไปได้ครับกิจกรรมเกษตรยกบอลน้ำหนักใช้ได้ทีเดียวแม่หมายเลขสิบนี่ขยันนะครับ
เฮ้ย
ของทีมเอเมอรัลนี่มีความขยันหมายเลขสิบนี่ขยันมาก
โลกเอ้ยวันนี้เขาเลือกชื่อถูกเว้ย
ในช่วงต้นเกมนี่เรี่ยวแรงมีเท่าไหร่ออกให้หมดเพราะรู้ดีอยู่แล้วว่า
โล